สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นงานซ่อม Micro Grid Tie Inverter ขนาด 350 วัตต์ แล้วก็ 600 วัตต์นะครับ 2 ตัวนี้ส่งมาจากจังหวัด พิษณุโลก เป็นลูกค้าเก่าที่เคยส่ง Grid Tie Inverter 1,000 วัตต์มาซ่อมนะครับ ครั้งนี้ส่งมา 2 ตัว 350 วัตต์กับ 600 วัตต์ ตัว 600 วัตต์เนี่ย ลูกค้าแจ้งว่ามีอาการ error ไม่ run นะครับ error ไม่ run ส่วนตัว 350 วัตต์ แจ้งมาว่ามันไหม้นะฮะ แต่ไหม้ตรงไหน ก็ไม่ได้แจ้งรายละเอียดมาเดี๋ยวต้องแกะเช็คดูนะครับ ตัวแรกที่จะซ่อมเดี๋ยวซ่อมตัวนี้ก่อนนะฮะ ตัวนี้ error ไม่ run ก็น่าจะ MOSFET ช็อตฟิวส์ขาดนะครับ ส่วนตัวนี้ไหม้เดี๋ยวเอาไว้เป็นตัวที่2นะฮะ ก็เดี๋ยวแกะ รื้อดูกันเลยว่ามันเสียหายตรงส่วนไหนนะครับสำหรับตัวนี้ ตรวจเช็คพบว่ามี MOSFET ทางฝั่ง AC ช็อตอยู่1ตัวนะครับ แล้วก็ฟิวส์ขาด ก็ในส่วนอื่นๆก็ตรวจเช็คแล้วไม่มีอะไรเสียหายเพิ่มเติมนะครับ น่าจะเสียหายแค่ MOSFET กับฟิวส์ เดี๋ยวเปลี่ยน MOSFET ตัวใหม่กับฟิวส์แล้วเดี๋ยวมา ทดลองกันนะครับ ว่าจะกลับมาใช้งานได้หรือเปล่า ครับเปลี่ยน MOSFET และฟิวส์ตัวใหม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ ต้องวัดสัญญาณที่ตัว MOSFET ทั้ง4ตัวนะครับ ว่าสัญญาณปกติหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะวัดตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับ ลองดูกันว่าสัญญาณจะปกติหรือเปล่านะฮะ อันนี้ MOSFET ตัวที่1นะครับ สัญญาณเป็นสัญญาณสี่เหลี่ยม ความถี่ 50 เฮิรตซ์นะครับโวลต์ peak to peak อยู่ที่ 11.5 สัญญาณปกติครับ ต่อไปวัดตัวที่2นะครับ ตัวที่2ก็เป็นสัญญาณสี่เหลี่ยม 50 เฮิรตซ์ครับโวลต์ peak to peak อยู่ที่ 11.4 สัญญาณปกติครับ ไปวัดตัวที่3นะครับ ตัวที่3ก็เป็นสัญญาณสี่เหลี่ยม 50 เฮิรตซ์โวลต์ peak to peak อยู่ที่ 11.8 สัญญาณปกติครับ ตัวที่4นะครับ ตัวที่ 4 ก็เป็นสัญญาณสี่เหลี่ยม 50 เฮิรตซ์ โวลต์ peak to peak อยู่ที่ 12 โวลต์ ตอนนี้สัญญาณปกติทั้ง 4 ตัวแล้วนะฮะ ขั้นตอนต่อไปก็ทดสอบรันเบื้องต้นนะครับ ครับผมก็จะป้อนไฟ DC input ที่ 42 โวลต์นะครับ กระแส limit ไว้ที่ 3 แอมป์ นี่นะครับ กระแส 3 แอมป์แรงดัน 42 โวลต์ ถ้า grid tie inverter ทำงานได้ปกติ จะต้องผลิตไฟทาง AC ได้ไม่ต่ำกว่า 100 วัตต์นะครับ ทดลอง run ดูเลย ครับตอนนี้ grid tie inverter เริ่ม run แล้วนะฮะ เดี๋ยวดูกำลังวัตต์ทาง output กัน จะต้องไม่ต่ำกว่า 100 วัตต์นะฮะ กำลังวัตต์ขึ้นไปสูงสุดที่ 107 วัตต์นะครับ 105 วัตต์นะฮะ 106 วัตต์ 107 วัตต์ ครับกำลังที่ผลิตได้ไม่ต่ำกว่า 100 วัตต์ แสดงว่าตอนนี้ grid tie inverter ทำงานได้ปกติแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะประกอบ เข้าที่นะฮะ แล้วเดี๋ยวมา ทดลอง run ที่กำลังวัตต์สูงๆดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าจะปกติหรือเปล่า ประกอบเสร็จแล้วนะครับ มาทดลองที่กำลังวัตต์สูงๆดู ว่าจะ run ได้ปกติหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะ limit กระแสที่ 14 แอมป์นะครับ แรงดัน 42 โวลต์ ถ้า grid tie ทำงานได้ปกตินะครับ น่าจะ ได้อยู่ราวๆ 400 วัตต์นะฮะ ที่กระแส 14 แอมป์นะฮะลองดูเลย เริ่มรันแล้วนะครับ เดี๋ยวดูกำลังวัตต์ ครับตอนนี้รันขึ้นไปที่400 วัตต์แล้วนะฮะ ครับก็ สูงสุดอยู่ที่400 วัตต์นิดๆนะครับ ที่กระแส14 แอมป์ ครับตอนนี้ Grid Tie Inverter ก็ทำงานได้ปกติแล้วนะครับ ครับก็สำหรับ Grid Tie Inverter 600 วัตต์ตัวนี้นะครับอาการ ที่เสียก็คือ Error ไม่รันนะครับ สาเหตุเกิดมาจาก MOSFET ช็อตฟิวส์ขาดนะฮะเปลี่ยน MOSFET เปลี่ยนฟิวส์ตอนนี้กลับมารันได้ปกติแล้วนะครับ ก็โอเคตัวนี้เสร็จแล้วเดี๋ยว มาต่อกันที่ตัว350 วัตต์นะครับตัวนี้ลูกค้าแจ้งว่า ไหม้นะครับ เดี๋ยวลองแกะเช็คตัวนี้ต่อกันเลย นะครับ ตัว350 วัตต์ นะครับตรวจเช็คพบว่ามี MOSFET ในวงจรอินเวอร์เตอร์ช็อตอยู่1ตัว นะครับแล้วก็มีไดโอด ทางฝั่ง แรงดันสูงนะฮะความถี่สูง ช็อตอยู่1ตัวนะครับตัวนี้ไดโอดตัวนี้ MOSFET แล้วตำแหน่งที่ลูกค้าบอกช็อตไหม้ก็คือตัวนี้นะครับเป็นฟิวส์ ทางฝั่ง AC นะครับก็ช็อตจนฟิวส์ไหม้นะฮะ ติดกับตัวฝาครอบนี่จะเป็นรอยดำๆนะครับ เดี๋ยวผมลองหาอะไรดูก่อนตัวไดโอดนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีอะไรมาเปลี่ยนหรือเปล่าส่วนตัว MOSFET อะไรมีอยู่นะครับก็เดี๋ยวหาอะไรได้เดี๋ยวมาดูกันต่อนะฮะว่า ซ่อมแล้วจะกลับมาใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ครับก็เปลี่ยน MOSFET ตัวใหม่ แล้วก็ไดโอดเสร็จเรียบร้อยนะครับตัวไดโอดพอดีผมมีอะไรอยู่ผมเคยสั่งมาไว้นานแล้วนะครับก็เลยไม่ต้องรอของนะครับสามารถเปลี่ยนได้เลย ส่วน MOSFET ทั้ง4ตัวเนี่ยผมวัดสัญญาณ เรียบร้อยนะครับแต่คงไม่ได้วัดให้ดูเพราะว่าถ้า ใช้มือเดียวมันค่อนข้างที่จะลำบากนะครับแต่ผมวัดเสร็จวัดเรียบร้อยหมดแล้วสัญญาณปกติทั้ง4ตัวแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวจะทดสอบรันนะครับดูว่ามันจะสามารถรันได้หรือเปล่านะครับ ในส่วนของสายไฟ AC ต้องบัดกรีขั้วออกมานะฮะเพราะว่า ขั้ว ของ microgrid เนี่ยมันเป็นแบบนี้นะครับผมไม่มีขั้วต่อก็เลยต้องบัดกรีออกมาจากตัวบอร์ดเลยนะครับ อันนี้ตัวนี้เป็นฟิวส์ที่มันช็อตตัวนี้ฟิวส์ตัวใหม่ผมใส่ ขนาด 5 แอมป์นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ grid ตัวนี้มัน ไม่มีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ถ้าจ่ายไฟ DC เข้ามามันก็จะทำงานเลยนะฮะก็เดี๋ยวผมจะจ่ายไฟที่ 42 โวลต์ limit กระแสไว้ที่ 3 แอมป์นะครับตัวนี้ grid microgrid ตัวนี้รองรับแรงดันแผงโซลาร์เซลล์ได้ตั้งแต่ 18 โวลต์จนถึง 50 โวลต์นะครับ ก็ผมจะใช้ แรงดันที่ 42 นะครับ limit กระแสไว้ที่ 3 แอมป์ ถ้าตัว grid tie ทำงานได้ปกตินะครับกำลังวัตต์ ทาง output ทาง AC นะฮะจะต้องได้ไม่ต่ำกว่า 100 วัตต์นะครับ เนี่ยตอนนี้มันทำงานแล้วเห็นไหมฮะไฟติดแล้วเพราะว่าไม่มีสวิตช์ปิดเปิด ถ้าจ่าย AC เข้าไปถ้า ตัว grid มันสมบูรณ์แล้วมันจะต้อง run ได้นะครับเดี๋ยวลองดูเลยผมจะจ่าย AC นะครับ จ่าย AC เข้ามาแล้วนะฮะตอนนี้ นี่นะครับ ไฟเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วเริ่ม run แล้วนะครับเดี๋ยวดูกำลังวัตต์ทาง output กัน จะต้องไม่ต่ำกว่า 100 วัตต์นะฮะ ครับได้สูงสุดอยู่ที่111วัตต์นะฮะก็ไม่ต่ำกว่า100วัตต์นะครับก็แสดงว่าทำงานได้ปกตินะฮะ เดี๋ยวผมขอเช็คความร้อนนิดนึงนะครับ อันนี้ผมตัดไฟ AC ไปแล้วนะครับ ขอเช็คความร้อนหน่อยหนึ่งว่าร้อนหรือเปล่า โอเคไม่มีอุปกรณ์ใดๆร้อนนะครับ เดี๋ยวลองดูอีกทีนึง นะครับ105วัตต์นะครับ102วัตต์102วัตต์ ครับก็ตอนนี้ สามารถทำงานได้ปกติแล้ว นะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบ เดี๋ยวทดลองที่วัตต์สูงๆกันนะตัวนี้มันรันได้เกือบเต็มสเปคนะครับ350วัตต์เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวผมจะอัดเต็มสเปคเลยมันจะได้สักกี่วัตต์นะฮะ แต่ว่ามันจะมีปัญหาอยู่นิดนึงคือ ตรงซิลิโคนระบายความร้อนในลูกค้าเขาถอดดูเองนะทำซิลิโคนขาดนะฮะ แต่คิดว่าก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับมันขาดไปหน่อยนึง โอเคเดี๋ยวประกอบว่ามาลองกันลองเต็มสเปคเลยนะฮะดูว่า จะได้สักกี่วัตต์ ครับเดี๋ยวประกอบ แค่ตัว body ชิ้นล่างก่อนนะครับชิ้นที่ระบายความร้อนนะฮะเพราะว่ามันประกอบหมดไม่ได้มันติดสายนะครับ เดี๋ยวจะทดสอบ ที่กำลังสูงสุดเลยนะฮะเดี๋ยวลอง10แอมป์ก่อนนะครับเดี๋ยว limit กระแสที่10แอมป์ก่อน10แอมป์ นะครับแรงดันเท่าเดิม42โวลต์สเปคมัน350นะครับไม่รู้จะได้ ได้เต็มสเปคหรือเปล่าเดี๋ยวลองดู ตอนนี้เริ่มรันแล้วนะครับ10แอมป์น่าจะอยู่ราวๆสัก300นะเดี๋ยวลองดู ถึงหรือเปล่า311วัตต์นะครับสเปค350นะฮะรันอยู่ที่311วัตต์นิ่งๆแล้วนะครับไม่ไปแล้วกระแสยังดึงไม่ถึง10แอมป์นะฮะดึงอยู่ที่ 8.7 นะครับ กำลังวัตต์อยู่ที่311วัตต์ ก็ถือว่าโอเคนะสเปคระบุไว้ที่350นะครับสเปคระบุไว้ที่320นะฮะแม็ก350 350คือ PV input นะครับแต่ว่า Output อยู่ที่ 320 วัตต์นี่นะฮะ ทำงาน จริงๆอยู่ที่ 310 วัตต์นะครับก็ถือว่าเต็มสเปคนะครับถือว่าเต็มสเปคเลยทีเดียวนะฮะ เนี่ยครับแล้วก็นิ่งๆอยู่ที่ 310 วัตต์ ครับก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ Micro Grid Inverter นะครับตัวนี้สเปคตอนแรกผมคิดว่ามัน350เนาะมันแค่320นะครับ ตอนนี้ ก็เปลี่ยน MOSFET เปลี่ยนไดโอดเปลี่ยนฟิวส์สามารถกลับมา run ทำงานได้ปกติแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เนื้อหาในคลิปผิดพลาดประการใดขออภัย ลากันเพียงเท่านี้สวัสดีครับ